แต่งตัวอย่างนี้ สภาพอย่างนี้ ถือกระเป๋าหลุยรถคันละสามล้าน เอาไง
โอ้โห
กูมาจริงๆ ไม่ได้มาเล่นๆ
แล้วไม่ปวดขาเหรอจ๊ะลอยไปเหมือนปกติสิเดินทำไม มาแวะไดโซ วิญญาณอาฆาตฉายแล้ววันนี้ เดินฉิวไม่มีการอายคน สวยจ้า
กลมกลืน
นี่อะไรจ้า
รางวัลแห่งชีวิต ซื้อได้ด้วยราคา
และนี่ MadamPam ก็มาซื้อผักปลอมผักจริงมีไม่เอา
แล้วผักจริงอยู่ได้นานไหม ดูกูสิ ผู้หญิงปลอมๆ อยู่ได้นานกว่าอีก จ่ายตลาดติดแอร์ แต่น่ากลัวไม่ติดอะไรเลย
โหโตจนป่านนี้แล้วยังเล่นของเล่นเด็กอีก
เดี๋ยวเจอกู
แปะเอาที่แปะหน้าสิอ่ะ เหมือนไม่ได้ใส่หน้ากากเลย หน้าสดหน้าดั้งเดิม และกลางค่ำกลางคืนเมียผมก็แวะมาที่สยามปาร์คซิตี้มาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกัน
ยี่สิบบาท
เชิญโอ้มีเวทมนต์ด้วยคนอะไรถ่ายข้างหลังยังสวยเลยเนี่ยอะไรอีกยื่นเท้ามาอีกแล้ว
โพสท่า สรุป mission ไม่สำเร็จ
จะมาซื้ออะไรคนดูก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
กาน้ำ แต่ได้อันนี้แทน ตัก
โอ้ ใหญ่กว่าหัวเธออีกเอ้ยหัวเธอใหญ่กว่าอีก ไปงานตุ๊กตารอบต่อไปฉันจะให้เธอซื้อตุ๊กตาให้เต็มตะกร้าเลยตะกร้าเดียวด้วย ซื้อให้เต็มหมดนี่เลยนะไม่ต้องกังวลว่าฉันจะไม่มีตังค์จ่าย
แค่หัวตุ๊กตาก็เต็มแล้ว เดี๋ยวมารอกูแป๊บหนึ่ง
เออรีบๆลงไปเร็วๆ ดูจากสีหน้าแล้วไม่มีของที่ต้องการเลยชัวร์แหมทำท่าเหมือนจะซื้อไม่ซื้อหรอกไปช้อปปิ้งอวดชาวบ้านเขาอย่างนั้นแหละหน้าหงิกหน้างอมาเชียร์ เฮ้ยคุณเป็นใครขึ้นรถผมมาทำไมคนแปลกหน้าชัดๆ
คนแปลกหน้าหรือคนหน้าแปลก
โอ้ยมันหน้าแปลกแล้วจะมืดตึ๊บเลยเมียอยากทำอาหารกินใช่ไหมจ๊ะ
จะแดกหมูกระทะ
พลาสติก
พลาสติกอะไรมึงยังไม่แช่น้ำเลยอีหัวบ้า หั่นผักไหมไม่หั่นค่ะแต่เราจะแปะผักค่ะปืนอย่าปล่อยกระเทยไว้กับปืนกาวอุ้ยตายแล้วอันนี้หั่นไม่ได้อย่าทำยังไงดีล่ะอยู่บนเวทีมันก็ต้องเด่นอ่าอย่าได้หยดแปะไปหนึ่งใส่ข้าวโพดด้วยข้าวโพดข้าวโพด
ปืนพัง
อันนี้คุณวิทย์ซื้อมากูบอกว่ารอบที่แล้วว่ามันกองแกงมาก หักคามือเลยค่ะ แล้วคราวนี้กูจะทำยังไงล่ะ
ไฟแช็ก
ไม่ต้องเช็คแล้วค่ะกดเอาอย่างนี้เอาชีวิตดูรันทดเยี่ยงนี้ เห็ดชิมาตากิใครจะมาแย่งซีน MadamPam ได้ล่ะคะ <laughs> อ๋อทุกคนค่ะ เราเลยขายขำไปแล้วกันนะคะ เพราะอีบูมขายหมูกระทะค่ะ จอมนางแห่งวังหลวง
อะไรนะจอมมารแห่งวังหลวง
จอมนาง
<laughs>
และสำหรับอันนี้รับบทเป็นอะไรรู้ไหมคะ แดงขนาดนี้เราก็ต้องเป็นหมูกระทะ หมูเป็นแผ่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวทากาวแปะไปเลยหมู
โอ้โห ทำไมมันดำอย่างนั้นละหมูอ่ะ
ขาวนิดนึง ไม่ดำค่ะ
<laughs>
เอาแมวลงหม้อไปเลยค่ะ
โอ้โหเฮ้ยมีกาวอยู่เดี๋ยวมันติดมือ
อ่า มันแห้งแล้ว
เอาเว้ยเล่นคุณใสแล้วเว้ย
ทำไมมันไม่โย อ่า สุกแล้วจริงๆแหละ เออ ดูท่าน่ะ
<laughs> ลองลองพ่นมนต์สวดมนต์สิอาจจะอยู่ <laughs> แล้วดับทำไมขี้เกียจจุดใหม่
น้ำมนต์
เฮ้ยอันนั้นมันของแม่ใช้ทำงาน
อันนี้ไม่ใช่เห็ดหูหนูนะคะ เป็นเห็ดค่ะ
ต่อหน้าลูกเนี่ยพูดจาหยาบคายได้ยังไง
แล้วใจพูดว่าไง
อู้น่ารักจังเลยท่านผู้ชมดูสิ่งที่น่าสนใจดีกว่าบีบเข้าไปเบ่งเข้าไปอ่ะวางวางวาง
ไม่ใช่ขี้อ่ะกอด
อ่าอ่าอ่ากด
หมูกระเทย หมูกระทะแต่กระเทยทำ เป็นหมูสันในชั้นดี
ไม่เห็นมีไขมันหมูเลยมีแต่เนื้อไม่
เพราะเป็น คนทำ
<laughs>
น้องเอาใจช่วย แม่รีบทำให้เสร็จจะได้ไปนอน
ก็เกือบพันนะเนี่ย
แล้วพีดีเห็นใจบ้างไหม ใช้งานก็ใช้งานฟรีอีอีบูหมูกระทะ แม่มันจะทันเหรอ แม่มานั่งสวยๆด้วยนะ บีบกูเยอะมาก ตังจ่ายไหมไม่จ่าย
อ๋อนี่เหรอที่อยากทำ
ข้าน้อย สั่งกุ้งสูงสุด แห่งห้องเครื่อง จากวังหลวง อืมมีนามว่า แพมยีเคียว
ตำแหน่งซังกุงแต่หน้าตาคล้ายซังข้าวโพดเลยนะน้องเนี่ย
ก็สั่งข้าวโพดแล้วมึงจะแดกไหมล่ะคะ
<laughs>
อย่าถ่ายนาน กูเมื่อยคอ ข้าน้อยก็คารวะ
ถักเปียด้วยอะไร
ตีนค่ะ
<laughs>
เป็นคนเก่ง มีความสามารถ
และนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ
สวยจริงไม่สิงคน เพราะกูไม่ได้เดินอีกแล้วค่ะ
<laughs> ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
<laughs>